สอง ปุปผธารกะเถราปทาน ประวัติในอดีตชาติของพระปุพการกะเถระ พระปุพการกะเถระ เมื่อจะประกาศประวัติในอดีตชาติของตนจึงกล่าวว่า หก ข้าพเจ้านุ่งผ้าเปลือกไม้ห่มผ้าหนังสัตว์ อภิญญาห้าบังเกิดแล้ว ลูบคลำดวงจันทร์ได้ เจ็ด ข้าพเจ้าเห็นพระศาสดาพระนามว่าวิปัสสี ผู้ส่องโลกให้สว่าง ซึ่งเสด็จมาถึงสำนักข้าพเจ้า ข้าพเจ้าจึงยกดอกแคฝอยขึ้นบูชาพระองค์ แปด ในกัปที่เก้าสิบเอ็ดนับจากกัปนี้ไป ข้าพเจ้าได้ใช้ดอกไม้บูชาไว้ จึงไม่รู้จักทุกขติเลย นี้เป็นผลแห่งการยกดอกไม้ขึ้นบูชา เก้า ในกัปที่แปดสิบเจ็ดนับจากกัปนี้ไป ได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิ องค์หนึ่งพระนามว่าสมันตะธารณะ เป็นใหญ่ในแผ่นดินมีพลานุภาพมาก สิบ คุณวิเศษเหล่านี้ คือปฏิสัมภิทาสี่วิโมกข์แปด และอภิญญาหกข้าพเจ้าได้ทำให้แจ้งแล้ว คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าข้าพเจ้าได้ทำสำเร็จแล้วดังนี้แล ได้ทราบว่า ท่านพระปุพพธารกะเถระ ได้ภาสิทธิคาถาเหล่านี้ ด้วยประการฉนี้ ปุพพธารกะเถราประธานที่สองจบ